รถไฟฟ้า3ล้อ อันนี้เป็นกุญแจพร้อมรีโมท มาให้ เวลาใช้ข้างๆจะมีที่เสียบเปิดกุญแจ ไฟจะขึ้น นะ แล้วก็ แถบสีเขียวคือแบตเต็มนะฮะ ข้างล่างนี้เป็นเวลาวิ่ง ก็จะเห็นมันขึ้นเป็น ว่าเราใช้ไปแล้วเท่าไหร่แล้ว ตรงนี้เป็นความเร็ว นะฮะ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ อันนี้พอเรา เสียบกุญแจแล้ว เราก็บิดตัวนี้คือคันเร่ง นะก็สามารถเดินหน้าได้เลยอันนี้เบรก อีกข้างหนึ่ง นะฮะเราก็จะมีเบรกเท้า นะฮะแค่นี้เอง อันนี้เวลาถอยหลังปุ่มนี้ นะฮะ ก็บิดถอยหลังจะมีเสียงตี๊ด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  นะฮะ แล้วเวลาเดินหน้าเราก็กดทีมันก็เดินหน้า โอเค แล้วก็อันนี้คือไฟข้างหน้า นะครับอันนี้คือแต่ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวขวา ใช้ง่ายอยู่ แล้วก็ โอเคอันนี้ถ้าขับความเร็วก็จะขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราถอยหลัง โอเค อันนี้เวลาชาร์จแบตนะครับ อันนี้คือแบต อันนี้คือที่ชาร์จ ที่ชาร์จก็จะให้ไปด้วย เป็นลักษณะแบบนี้ ก็เสียบไฟบ้านได้เลย หัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ชาร์จจะอยู่ด้านซ้าย ด้านล่างนี้อ้าวโอเค อันนี้นะฮะเปิดขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไป เนี่ยนะครับ แล้วก็ ไฟบ้านเลย เสียบไฟบ้านเลยปกติ ชาร์จก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมง นะฮะ นี้ถ้าแบตเนี่ยมันลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยให้ชาร์จได้เลย โดยที่เรา ตั้งเวลาไว้ อันนี้ที่จะแถมไปด้วย นะฮะตั้งเวลาไว้ 6 ชั่วโมงแล้วก็ชาร์จได้เลย ชาร์จกลางคืนเวลานี้เราใช้ เวลาชาร์จ1ครั้ง 6-8 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะใช้ได้ประมาณ30 กิโลเลย 30-50 กิโลเลย แล้วก็ความเร็วมันเนี่ยได้ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเงียบไม่มีเสียง นะฮะ แล้วก็อันนี้เราปิดกันเดี๋ยวให้ดู เวลาเราจะเลื่อนเบาะรุ่นนี้มีตะกร้าด้านหลังด้านหน้า แล้วก็มี สามารถเลื่อนเบาะได้ ปิดตรงนี้นะฮะเหยียบตรงนี้ ตรงนี้ถูก ก็เป็นเลื่อนเบาะได้ ก็ยกเบาะขึ้นมาอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะฮะเวลาเราจะเปลี่ยนอันนี้ใช้นานมาก แล้วก็หมุน แล้วก็งัดขึ้น ก็จะได้แบบ เป็น3ที่นั่ง ได้เหมือนกัน นะฮะนี้เวลาเราจะปรับกลับแล้วก็กดแล้วก็หมุนตรงนี้ก่อน ลงไป อันนี้ยกอันนี้ขึ้นแล้วก็เอาเท้าเหยียบที่เดิม เสร็จ นะฮะการใช้งาน ก็ ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายมาก ประมาณนี้ นะครับ